สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาติดตามแม่ค้าร้านฌเฌอนะคะ เราให้รูปเล่าเรื่องค่ะ ไม่ต้องพูดมากนะคะ ทำคอนเทนต์ค่ะ เราก็จะจัดมุมถ่ายรูปทำคอนเทนต์ใหม่นะคะ เข้ากับเทศกาลเลยตรุษจีนค่ะ แล้วเราก็จะมีมุมแบบญี่ปุ่น เล็กๆนะคะ มุมนี้ เพื่อนๆสนใจใบไหนณตอนนี้ ทักได้เลยนะคะ ฝากติดตามร้านฌเฌอด้วยนะคะ ใน IG และในเพจนะคะ แล้วก็ติดตามได้ใน TikTok ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ